ก่อนนะ ขึ้นอีก นี่
มาถ่ายคลิปถ่ายอย่างเงี้ยเลยบอกกันพี่บามืด
พี่ต้องจับแน่นๆนะ
เออเออ
อยู่เยอะนะ
เออ
ไม่ได้จับนะ
เออ
ขนาดร้อนก็ยังยกแล้วนะก็ได้
เอาออกสู่ชาวโลก ชาวโลกยังเบิ่งเลย โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้เบิ่งดูหมดเดือนนี่สิ โอ้โห
เนี่ยเขาตา
อยู่เปล่า
มีตัวนึงนะ
ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นเราสุดท้ายนะ
ไม่ต้องพูด
อยากฟังเสียงแค่อยากฟังเสียงจัดเลือด
เฉยๆไม่ต้องพูด
โอ้ย จังเมียนเพิ่นอยากซื้อสเต็ปตัดเลือด
กระตะวันมันตา
<laughs> พูดอย่างเงี้ยเด้อแต่ก็พวกล่างโยกเยกโยกเยกอยู่เด้อ
ไว้บอกให้เอาไหม
บัวถ้าเจ้าถ้าเจ้าเมื่อคืนมาก็ได้เลย เพราะเขาไล่ยิงไหนมันก็แน่นนี่แหละ โอ้ยปวดหัว เสาปูหรือเสาใหม่วะเอ้เสาเล็กวะ
เล็ก เล็กเล็กงอเข้า เรียบเรียบร้อย ดี ดีแรงมาได้คือมันอารมณ์
หัวลุยไปแล้ว
มาขึ้นมา
เมื่อนะเมื่อเอานี้เอาพ่อเอาขึ้นให้เมื่อยิงอ่ะ
มาอยู่ลากมานะ
ได้ไหม
เราขึ้นมามันลื่น
ฮะ
มันลื่นมันลื่น
โอ้คนมันมีแนวหับเนี่ยเฮ้ย ออกคนอันนี้
ง่ายใจ
ว่างไหนดำ
อืม
ว่างไหน
อาการเป็นยังไง
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
อืม
บอกหมอมาดิ เผื่อหมอจะ รักษาได้
โอ้ยยากคุณ คืนเยียวยา
โอ้ยขี้เดียดเด้เนาะ
โอเคงั้นก็ต้องไปอ่า ครัวนะคะ ทำใจ
เว้านำมนุษย์โลกนี่มันเว้ายาก
เอาคืออยากนอนใช่ปะ
แจ้งยางน็อตไปเลย
เอาปูน้ำเบิร์ละปู
น็อตน็อต
ฮะ
น็อตแกยางไปให้เขา
แกะยางน็อต
ไปหาบักหุ่งลงมาต่ำเนาะ
น็อตแกะยาง
ก็สิไปหายังอยู่หลังเฮือนข่อยตั้งว่าหลาย ต้น
มันกรอบอยู่อ้าย
โอ้ยถ้าประกอบก็เอาไปทอดตัว
อันหยัง
ถ้าว่าบักฮุง
เอออึดอยากพี่สั่ง
บักหุ่ง เบิ่ง
เขาปลูกไว้ให้กินบ่แห้งล่ะ
แล้วถามว่ามันประกอบอยู่บ่ว่าซั่นว่า
เบิ่ง ต้องไปเคาะเบิ่งซะก่อนมัน สุดๆบ่ได้เรื่องมันก็
แถวไปแถวแถวแถว บ่ต้องกันน้ำยาก มันไม่มีน้ำที่จะซึม อ้าวมันบ่มีน้ำที่จะซึมเนี่ย
เจ็บคอกึบกึบ สีมันต้องถอน ถามแม่ครัวเย็นนี้กินอะไรแล้วใจอ่อนเลย
เป็นหยัง
ไม่รู้บ่ เพิ่งกินข้างนอกเหรอ เออ เออ
ตกใจเลยทางร้านนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระดูกกระเดี่ยวอยู่
มันได้จับเลย ลูกเย็ดลูกเย็ด เดี๋ยวมันเดืองลงถนนบ่ดอกวะ
เป็นไรเหรอ
มันโอนเอ็นตัวไปด้านหน้าเลย นี่มันเออ
หลายโทรศัพท์ก็หลายอยู่ดอก
มันพอมันคว่ำดอกมันผวาเนี่ย
อันนี้มันยุบลงไป
เครื่องไฟคือแม่ใหม่
เครื่องจิโก้
อ๋อแม่ใหม่หรือแม่ใหม่
ไม่ใหม่
จิกจิก
ปีขาวตั้งว่าลูกแขวงขายาว โอ้มาข้ามมาข้ากล้องอ่ะ
มันเห็นแล้วมันคือมันแนมมา
ก็จะไปถ่ายรูปก็เสียครับไม่นานผมน่าตั้งกล้องไว้แล้วครับไม่นานผมหลุดมาของลูกเลยอ้าว
บอกแล้วว่าตอมตบหูได้เห็นบ่
ตบหูเจ้าของ
เจ้าของ
ตัดบ่
ต่อ ร้อยเก้าสิบสองเนี่ยนะ
แมน
ขั้นตอนระเบียบออกมานี่ก็เอาหมามาอยู่ไหนได้ตั้งใจ
เป็นร้อยร้อยสองมิลเลย
มันบดเด็ก
แต่แผ่นนั้นเป็นยังแผ่นทึ่งนะ
ฮะ
แผ่นทึ่งเป็นยัง
เราขึ้นมาซื้อแล้วมันจะเอาขึ้นมา ไม่ได้บอกเอาขึ้นมาเลย งั้นว่าเย็น
ตัวหน้าอย่าบ่ต้องต่อเด้อข้างหน้าเด้อ
ไว้ไว้ไว้
เพราะว่าซื้อมาสิบสิบ สิบห้าเมตรต้องมาต่ออีกสองเมตร เรื่องนี้ตีไปห้าเมตรเก้า